กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเตรียมเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกว่า สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายนะคะ พร้อมแจ้งเตือนผู้ประกอบการที่เพาะเลี้ยงจระเข้นะคะ เพิ่มความระมัดระวังในการควบคุมและดูแลด้วย นายเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์อธิบดีกรมประมงก็ได้กล่าวนะคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายให้หน่วยงานภายใต้สังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีการบูรณาการร่วมกันนะคะ เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบให้รวดเร็วที่สุดค่ะ โดยที่ผ่านมาได้มีการสั่งการให้หน่วยงานของกรมประมงในพื้นที่นะคะ มีการระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ ล่าสุดการสำรวจความเสียหายด้านการประมงพบว่ามีพื้นที่เสียหาย สี่สิบเอ็ด จังหวัด โดยพบเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนกว่า สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราย พื้นที่คาดว่าจะเสียหายราวๆ กว่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ไร่นะคะ คิดเป็นมูลค่าเสียหายไม่น้อยกว่า สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ซึ่งกรมประมงเองก็จะเร่งดำเนินการสำรวจอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย และจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ นอกจากนี้กรมประมงก็ยังได้ออกประกาศและประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนโดยตรงนะคะ ไปยังผู้ประกอบการที่เพาะเลี้ยงจระเข้ในทุกจังหวัด ให้เพิ่มความระมัดระวังในการควบคุมดูแลจระเข้ที่อยู่ในครอบครองให้มากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ เพื่อป้องกันการหลุดออกจากฟาร์ม และหากประชาชนพบเห็นจระเข้ในแหล่งน้ำสาธารณะ หรือแหล่งน้ำธรรมชาติ สามารถแจ้งสำนักงานประมงจังหวัดในพื้นที่ได้ค่ะ
ค่ะ